กับรางวัลศิลปินหน้าใหม่แห่งปี หรือว่า Best New Artist เราไปรับชมนะครับว่าผู้เข้าชิงในสาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี หรือว่า Best New Artist มีใครกันบ้างครับ
จะไปเลือกได้ยังไงครับคุณโบครับ
ไม่มีทางเลยถ้าผมเป็นกรรมการนี่ผมลาออกผมไม่ไหว
บอกเลยเพราะแต่ละคนก็เป็นศิลปินหน้าใหม่ที่น่าจะได้รางวัลแห่งปีกันไป
ยาก ใช่เลยครับ
แต่เราต้องมาเลือกกันครับว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะเลิศนะครับ และนี่คือศิลปินที่ได้รับคะแนนสูงสุด สาม อันดับได้แก่ Sprite จาก Hype Train Slap Kiss จาก Love is Entertainment และ โฟร์ อีฟ จาก เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment ครับ
เอาละครับ และศิลปินหน้าใหม่หรือว่า Best New Artist แจ้งเกิดจนเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในวงการเพลงไทยแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ โฟร์อีฟ ครับผม
Yeah!
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
ซึ่งวันนี้ครับ โฟร์อีฟ นะครับ ติดภารกิจจริงๆ อยากมามากๆ
ใช่ครับ
แต่ไม่มีปัญหาวันนี้โฟนอินมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับอ้าวขอเชิญ โฟร์อีฟ ครับ
สวัสดีจ้าสาวๆ โฟร์อีฟ
สวัสดีค่ะ พวกเรา โฟร์อีฟ ค่ะก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับรางวัล Best New Artist ที่ทาง JOOX มอบให้ โฟร์อีฟ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะพวกเราก็จะตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็มีผลงานอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผม
ภายในปีนี้แน่นอน
ยังไงยังไงเรายังไง
ยังไงยังไง
ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณ JOOX มากๆเลยค่ะพวกเราจะฟังเพลงใน JOOX ต่อไปนะคะ
โอเค ดีใจด้วยนะครับกับ ForEve นั่นเองนะครับมากันเป็นวิดีโอคอลโฟนอินกันแบบนี้ยังสดชื่นน่ารัก
ครับผม ใช่ ผมกำลังจะบอกเลยว่าสดใสเหลือเกินนะคุณอ๋อง
สดใสมาก ๆ เลยนะครับ
เนาะแต่ไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อว่าจริงๆศิลปินทุกวงเนี่ยอยากจะมาในงานของเราวันนี้ แต่ว่าบางวงติดภารกิจคือติดมาไม่ได้จริง ๆ อ่ะ
ถูกต้องนะครับ ยังไงก็ต้องดีใจด้วยนะครับ
ครับ
กับเจ็ดสาวรุ่นใหม่อย่าง ForEve นะครับ ที่บ่งบอกได้เลยถึงผู้หญิงที่เป็นตัวตนของตัวเอง มีความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในเลยทีเดียวนะครับ
ใช่เลยครับ ก็คือกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยโอ้โหเขาฟันฝ่าอุปสรรคมากมายทีเดียว
จริง
คือผู้สมัครเป็นพันคนนะคุณอ๋อง
แล้วกว่าจะประกวดกว่าจะผ่านแต่ละสัปดาห์สัปดาห์มาโอ้โห
ใช่
เรียกว่าเข้มข้นมาก ๆ เลยนะครับ
ครับผมยุ่งยากแล้วก็ต้องบอกว่าใช้ความอดทนและก็ความพยายามสูงมากก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ForEve นะครับ
ใช่ครับ